ดร.แพนเค้ก เขมนิจ สง่างามปฏิบัติหน้าที่ทุ่มเทงาน สง่างามสมโฆษกพิเศษกองทัพเรือ ดร.แพนเค้ก เขมนิจ ปฏิบัติหน้าที่ทุ่มเทงานไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นเวลากว่าหลายปีแล้วที่นางเอกคนสวยแพนเค้ก เขมนิจได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่โฆษกพิเศษกองทัพเรือ 4 ข้อดังนี้ 1. ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารกองทัพเรือตามที่คณะโฆษกกองทัพเรือมอบหมาย 2. รวมเป็นพิธีกรและร่วมกิจกรรมต่างๆของกองทัพเรือตามที่คณะโฆษกของกองทัพเรือมอบหมาย 3. ให้ข้อมูลและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติการข่าวสารกองทัพเรือ และ 4. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่โฆษกกองทัพเรือมอบหมาย โดยโฆษกพิเศษกองทัพเรือจะพ้นหน้าที่เมื่อกองทัพเรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง สำหรับกองทัพเรือแพนเค้กช่วยงานมาตั้งแต่ไม่มีตำแหน่งใดๆมารับรอง และไม่มีการรับค่าตอบแทนแม้แต่บาทเดียว เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นดาราเป็นสายบุญทุกอย่างทำด้วยใจเป็นกุศล จนกระทั่งได้เข้ามาเรียนหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ผู้บริหารระดับสูงกองทัพเรือรุ่นที่ 15 ของกรมกิจการกองทัพเรือได้จัดขึ้นทุกปีโดยเชิญผู้บริหารทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนตลอดจนถึงทหารระดับนาวาเอกขึ้นไปเพื่อร่วมสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ แพนเค้กได้เรียนรู้หลักพื้นฐานการประชาสัมพันธ์องค์กรเพื่อปฏิบัติงานร่วมกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศตลอดจนการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล อันเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกเพื่อสร้างมวลชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการขบวนการปฏิบัติงานโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานกิจการพลเรือน จุดนี้เองที่ทำให้แพนเค้กและกองทัพเรือมีความผูกพันกันมากขึ้นและเปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองจึงมีบทบาทสำคัญช่วยเหลือด้านงานต่างๆ เช่นทำสารคดีกองทัพเรือ การจัดทำคลิปประชาสัมพันธ์ งานสมาคมภริยาทหารเรือและจัดกิจกรรมเดินวิ่ง ผลงานเข้าตาผู้ใหญ่ในกองทัพเรือ โดยสมัยพลเรือเอกนฤทธิ์ ประทุมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือได้แต่งตั้งให้เป็นโฆษกพิเศษของกองทัพเรือ